ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ Warzone 2 ครับ แต่วันนี้เราจะไปเล่นปืน SP-X 80 นะครับผม แต่งมาเรียบร้อยแล้ว สีส้ม สวยเด่น อ้าวก็ปิดเสียงเกมอ่ะ แอปเปิดสไนผม โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปรอชมในเกมเลยนะครับ ว่ามันจะเด็ดดวงขนาดไหนไป โอเค หาห้องเจอแล้ว การอัดครั้งที่3ว่า วอลไม่ได้เรื่องเลย ตานี้จะดีขึ้นตาแรกนะ ถ้าตั้งแต่ตาแรกเนี่ยก็จบไปแล้ว
Tossing flash!
โดน โอ้โห ยิงไม่โดน ตานี้ไม่ลางไม่ดีแล้ว
Throwing flash grenade!
Got your back, mate.
Setting mine! Stun incoming!
ได้อยู่อะ
Tossing flash!
มา อันนี้ก็ขอสมาธิหน่อยนะ
Puta madre! Your sniper was trash!
โอ้โห ตึกโดนสไนว่ะตาเนี้ย มาดิ ไปสมศักดิ์ศรีหน่อย
Flash incoming!
โอ้โห ใครมันใช้ปืนกลวะ
Throwing flash grenade! Planting mine!
โดนเอว ให้โดนหน้าอกจะได้นัดเดียวตาย
Tossing flash!
โอ้ได้นัดหนึ่งว่ะ
Throwing flash grenade!
มาดิ
Enemy movement.
โอ้โหยิงไม่ออก
Tossing flash!
Throwing flash grenade!
โอ้ แตก เปิดอีกแล้ว
Changing mag.
Friendly UAV online. Hostile UAV in the area.
อุ้ย อย่าเข้ามา
Flash out!
เห็นนะ เอา อุ้ย โอ้โหย เฮ้ย โดนธนู
Online.
เป้ามันโคตรสายเลยอ่ะ
Tossing flash!
กูจะทำไงให้เป้ามันสายน้อยลงวะเนี่ย
Setting mine!
เฮ้ย วอต ปิงดิ เออ
Hostile cluster mine deployed. We've lost the lead.
อุ้ย มันรู้ด้วยเหรอ
Enemy UAV overhead.
Throwing flash grenade! Planting mine! Suppression mine set!
ฝั่งนู้นก็ได้วะ
EKIA!
The enemy's gaining ground. Push them back. The lead is ours.
อุ้ยยิง
The enemy's taking the lead.
เฮ้ย มันยิงค้างเลย What the fuck อ๋อมันเห็นเลเซอร์
Oh, shit!
Friendly UAV on station.
Setting mine!
นี่แน่มาทำไม
We've lost the lead.
They tagged me!
อ้าวตายเหรอ แน่เดี๋ยวช่วยเอง
Down!
โอ้โห
Tossing flash!
Friendly UAV online.
มาดิ ขอคืนบ้างดิ ขอคืนบ้าง สองตัว อุ้ย แล้วก็ยิงก่อนเนาะ ว่าแล้วปิงเราเทียบมันไม่ได้นะ
We've taken the lead.
Planting mine!
Hostile UAV in the area.
Puta madre!
The lead is ours.
อุ้ย ไปแล้ว
I'm reloading.
ไปอยู่กันดีกว่า
Lost the lead.
อุ้ย โอ้โห อะไรวะ ไม่โดนได้ยังไงวะ
Hostiles launched a cruise missile.
Throwing flash grenade! Stun grenade!
โอ้อันเนี้ย ไม่โดนเอง แต่ว่าเป้าเมื่อกี้มันควรจะโดนนะเว้ย เนี่ย อันเนี้ยคนโดนเนี่ย
Enemy UAV active. Getting hit hard.
I'm getting stitched up.
Hostile care package in the area.
Ay, chingada madre!
โอ้โห ซ้ายขวาเลย
On your six. Enemy down. Tossing flash! Ay, chingada madre! Setting mine!
ไป
Hostile UAV in the area.
Incoming!
Hostile cruise missile launched.
มันเล็งหล่อแล้วอ่ะ
Throwing flash grenade!
รู้จัก
Mission failed. Return to base.
แต่วะ ไปรออีกตาหนึ่งจบกันตาหนึ่งนะครับ <laughs> เจอห้องแล้วเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสโคปดู เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ว่า จะหาอันที่มันแบบถนัดในมือผม ยิงคูณ4ผมก็ถนัดนะน่าจะถนัดสุด
Kill confirmed.
ลองสไนยาวดูหน่อย พวกสโคปยาวอย่างเงี้ย
Enemy in the area! Flash! I'm hit! Throwing flash grenade!
Dropped one!
Secured the kill. We have the lead.
ไป ต้องมาครับ เดี๋ยวมันก็มา ปฏิกิริยาโต้ตอบเราโคตรช้า
Took her out!
ช้ามากเป็นอะไรวะวันเนี้ย ไม่มาเลยว่ะ มาตาแรกตาเดียว แล้วก็หายไปเลยที่
Hardline online.
power กู what the fuck คืออะไรเนี่ย
Flash out! Enemy down!
ต้องรีเซ็ตว่ะ ว่ะตอนนี้ผมบอกอาจจะเงียบๆหน่อยนะ
Taking effective fire!
โอ้โห ดูดิ อะไรวะ ไม่มาเลยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับตัวกูเนี่ย ทำไมมือแล้วช้ามันชาไปหมดเลยวะ
UAV on station.
เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย ไปกูโต้ตอบได้ช้าอย่างงี้เหมือนไม่ใช่ตัวกูเลย
Hostiles deployed the bomb drone.
อะไรเนี่ย ตอนวอร์มกูยิงโคตรโคตรโหด แต่พอมายิงจริงๆอะไรเนี่ย ยิงเลยกูเนี่ย
Out of blood.
Confirmed one. Tag secure. Kill confirmed.
Throwing flash grenade! Planting mine!
ขาดอีกหนึ่ง
To deploy. EKIA confirmed.
ขาดอีกหนึ่งอุ้ยไม่ตาย ตายได้ไงวะเนี่ย
Hostile UAV overhead.
Planting cluster mine!
Our UAV is orbiting the area.
อุ้ยโอ้โหข้างเข้า
I'm loading.
Hostile UAV in the sector.
Target sighted! Watching your six, soldier!
Moving here.
เออ
Setting mine! Flash out!
เฮียจัด timing วันนี้เฮียมาก น่ามาวันนี้เลยน่าจะอัดเมื่อวาน แม่ง เล่นอย่างโหด กระจาย ไร้ผู้ต่อต้าน
Dropped one!
Hostile UAV overhead.
เฮ้ยเอ้าทำไมไม่ลงอ่ะเนี่ยโอ้ทำเนี่ยอะไรกูเนี่ย
I'll cover you!
โอ้โห โอ้โหสามทาง what the fuck
Confirmed.
โอ้โห timing เฮี้ยมาก
Hostile UAV active.
มาไหม
Flash out! Planting mine!
โอ้โหเฮี้ยจัด timing เฮี้ยจัด โอเค อยากให้กูแบบ nerf กูได้
C'est quoi ce bordel?
nerf กูเหรอ nerf กูเฮียช่างแม่งดิ ไหน nerf กูเหรอเฮียเอาดิกูดิ วิ่งใส่อย่างเดียวเลยมา ช่างแม่งไอ้เฮีย
Target here! Enemy suppression!
Hostile UAV in the sector.
ไป มา มาเลยกูจะวิ่งใส่อย่างเดียวเลยตายก็ตายช่างแม่งละ
Throwing flash grenade!
Hostile UAV overhead.
Setting mine!
มา
EKIA confirmed.
นี่
The enemy has the lead.
นี่
Tag secure. Kill confirmed.
เฮ้ย what โอ้โหแล้วมันแหลกจนโอ้โหมึงจะทำให้กูอารมณ์เสียทุกวิถีทางเลยใช่ไหมเน็ต
Flash out!
Got your cover. Check fire!
Target down!
I need medical!
โผล่ดิ มา เออโผล่มา
Activating suppression mine here. Planting mine. Changing max.
มา
Secured the kill.
มา
Mastermind armed.
Besoin de soins.
วาง
Shoot me, you idiot. Il est con celui-là. Target area marked.
สี
You're clear cut.
ได้เวลาลง ลงหัวมึงเลย วู้ ได้ระบายแล้วกู สะใจ อุ้ย อุ้ย วู้
Confirmed. Enemy KIA.
Come on ไปก็ได้
They tagged me!
ไปก็ได้
Hostile bomb drone in this sector.
ไปก็ได้ โอ้โห ใครก็ได้ทำให้กูตาย กูตายเลย
Switching max! Throwing flash grenade! I'm reloading!
เอาอะมันเริ่มกลับมาเป็นแบบเดิมละ
Hostile UAV active. Tag secure. Kill confirmed.
Espèce de crétin! Changing sides! Hostile sighted!
ตรงไหน เนี่ย
Flash out!
โอ้โห ระเบิด ขอบใจมาก
Throwing flash grenade!
อู้
Took a round!
ยิงไม่โดนได้ไงเนี่ย
Secured the kill. 1 minute remaining. Hostile cluster mine deployed. Hostile bomb drone is active.
โอ้โห แพ้อีกแล้ว
Mission failed. Return to base.
วันนี้มันเป็นวันอะไรของกูวะเนี่ย วันอับโชคได้ชื่อพาร์ทละ สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับผม บ๊ายบาย พอแล้วไม่เล่นแล้ว อับโชคจัด